จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะมีพระราชินาเหนือตอบ คำโวยพรนะครคำปฏิญ,ญาณสัญญาที่ทุกท่านได้กล่าวมันเป็นที่ประทับใจมากขอควาใจเงีขอบใจ,บใจทั้งต่าง,าง,างหลายตลอดจนประชาชน ชาวไทยทุกคนทุกคนที่พร้อมกันมาด้วยความปรารนาดีและใจจิตความปราศนาดีและความพร้อมเรียนกันของทุกท่าน อยางที่ได้เห็นในวันนี้ทำให้ข้าพเจ้าพื่นใจมีกำลังใจมาก,มากขึ้นด้วยความเชื่อเสมอว่าความเมตตาปรารถนาดีของท่าน การน,นี้เป็นปัจจัยอย่างสำคัญที่จะทำให้ความพ้มเปลี่ยนให้เกิดขึ้นมีขึ้นทั้งในโลกคณะและในชาติบ้านเมือง ถ้าคนไทยเรายัางมีวุณนธรรมอัน,น์นี้ปราศจากมีคุณธรรมข้อน,นี้จําอยู่ในใจิตใจ ก็จะมีความหวังได้ว่าบ้านเมืองไทยไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆก็จะอยู่รอดปลอดภัยและทำงนนมั่นคงต่อไปได้ตลอด รอดฟังอย่างแน่นอนขออำนาจให้คุณพระรับท่ได้สิ่งสักซึ่งจนคุ้มครองรักษาท่าน

ทั้งโลกเลยนะครับคือความใจกันงเปล่งเสียงคำว่าทรงพระเจริญ research.